สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกับพวกเราสองคนในรายการเราทำคุณดู
เราทำคุณดู
วันนี้เรามาทำอะไรอยู่ที่ไหนคะเนี่ยพี่แพรว
วันนี้เรามาแบบชิลๆวันพักผ่อนค่ะ เรามาค่าเฟ่ลับแห่งหนึ่ง
คาเฟ่หุยค่าเฟ่ลับด้วย
ลับแบบลับมาก เพราะว่าน้อยคนที่จะรู้
อยู่ที่ไหนคะเนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
อยู่ที่บางแสนชลบุรีนั่นเองนะคะ
ใช่แต่เรายังไม่บอกนะว่าอยู่ในหลืบไหนของบางแสนเพราะว่าทางเข้านี่อาจจะ สมชื่อนะว่าค่าเฟ่ลับจริงๆ
ใช่
เดี๋ยวเราจะ
ร้านนี้มีอะไรดีบ้างนะคะ เราไปดูกันเลยดีกว่าน้องมายว่ามันลับจริงๆยังไงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ร้านดีแบบ มีกาแฟมีวิวที่ดีๆยังไงนะคะ
ค่ะได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ ตามพวกเรามา เข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านแลเลนั่นเองนะคะ อยู่สุดหาดวอนภาเลยนะคะ ทางเข้านะคะก็จะอยู่ตรงแบบเข้ามาในหลืบนิดนึงนะลับๆนิดนึงสมชื่อนะคะ ว่าเป็นค่าเฟ่ลับค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าค่าเฟ่นี้จะมีอะไรกันบ้างค่ะ นี่นะคะก็คือเป็นเมนูของที่ร้านนะ เดี๋ยวเราจะมาดูนะว่ามีเมนูอะไรบ้างหลักๆ เลยเขาก็จะมีพวกกาแฟ specialty เนาะก็คืออันนี้มีนี้ด้วยเมล็ดกาแฟ อันนี้เป็นเมล็ดของห้วยน้ำเค็มเนาะเป็น Natural West Process นะตัวนี้ก็ taste note ก็เป็นแบบสตรอเบอรี่ผลไม้ผลไม้ แล้วก็นี่มีอันนี้ด้วยนะ ชากัญชา นี่เราจะถามพี่เขานะว่า อันนี้มันกินได้จริงเหรอ มันยังไงอ่ะพี่อันนี้คือมันยังไงอ่ะ
ก็ทำมาจากใบของใบกัญชาครับมาแล้วก็ตากแห้ง
ขออนุญาตดูนะ
ครับ
มันจะเป็นหน้าตาจะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือ กินสั่งเป็นเมนูกินได้เลยใช่ไหมคะ
ก็ใส่น้ำร้อนแล้วก็ทานได้ครับกัญชาร้อน
อ๋อ อันนี้เป็นชาร้อน อ๋อ ถ้าเมนูเย็นก็จะเป็นพวกนมเนาะ จะมีพวกนม จะมีโกโก้มัทฉะชาไทย แล้วก็มีอันนี้อีก จะมีดริปโชว์ด้วย นี่ ชาไทยของพี่ใช้เป็นมอคค่าพอตต้มเนาะไม่ได้ใช้เป็นอันนี้น้ำร้อนกับผงไม่ได้ใช้จะใช้เป็นมอคค่า
ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
อันนี้มาดูใกล้ๆพี่อาร์ตมาดูใช้เป็นมอคค่าพอตต้มชาไทย อันนี้เมนูชาไทยอันนี้ร้านเปิดกี่โมงคะพี่
ก็ถ้าเป็นช่วงเย็นจะเปิดตั้งแต่ 4:30ครับ
4:30
ถึงช่วงเวลาเก็บบาร์กาแฟก็ทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่ง
แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงของบาร์เครื่องดื่มครับตอนเย็น
บาร์เครื่องดื่มตอนเย็น
จนถึงเที่ยงคืนครับ
จนถึงเที่ยงคืนเลยเปิดถึงเที่ยงคืนเลยนะคะแล้วถ้าจะมาเนี่ยจะมายังไงพี่เส้นทาง
ก็วิ่งเส้นถนนเลียบหาดวอนมาเรื่อยๆครับจนสุดถนนแล้วก็จะมีทางบังคับเลยสวนสาธารณะหาดวอนมาจะมีทางบังคับเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
แล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นมาทางจอดรถตรงลานดินตรงนี้ครับข้างหลัง
บาร์ลับจริงๆค่ะเนี่ยต้องมานะคะเปิดตั้งแต่แบบ4 โมงถึงเที่ยงคืนเลยมีทั้งเมนูเครื่องดื่มเยอะแยะมากมายเลยลองมาดูนะคะราคาก็เนี่ยเนาะเริ่มต้นที่50 บาท 50 บาทเริ่มต้นก็มีกาแฟนมแล้วก็เข้าไปนี่ชาไทยของเราสั่งชาไทย ใช้มอคค่าพอตต้มนะไม่ได้ใช้กาต้มมันทั่วไปนะไม่ได้ใช้แบบคนๆชงผงนะนี่ เรามาชิมกันนี่มีฟองนมด้วย น่ากินมาก เดี๋ยวจะชิม ว่ารสชาติเป็นไง แล้วก็ไม่ได้มีแค่กาแฟอย่างเดียวนะก็มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยเพราะว่าบรรยากาศร้านเนี่ยคือเปิดถึงเที่ยงคืนเลยดี
อะไรกันใช้เชื่อมนะคือ
ใช่
มาก
เป็นบาร์
ใช่ เรียบร้อยครับ
อ๋อนี่คือ
สวัสดีครับ
นี่เลยแก้วแรกของเรา ชาไทยนี่ร้าน แลแล
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตชิมหน่อยนะคะว่าเป็นไง
ออเดอร์ทางด้านนี้ครับแต่ว่านั่งโต๊ะในร่มได้ก่อนนะครับผม
ชิมหน่อย
เครื่องดื่มจะมีเป็นกาแฟชาแล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ
ญาตถอดแมส
โต๊ะในร่มจะมีแค่ด้านซ้ายที่นั่งได้ครับกลางแจ้งจะร่มดี5:30เลยครับ
หอมอร่อยมากคือมันแบบ มีความแยกชั้นอะอร่อยมากค่ะทุกคนอยากให้ลองมาดูนะคะร้านนี้คือดีจริงๆค่ะวิวก็ดีบรรยากาศก็ดีราคาก็ดี เครื่องดื่มก็ดีดีหมดทุกอย่างเลย <laughs> ดีทุกอย่างเลยดีจริงๆค่ะ
และนี่ก็จะเป็นบาร์กาแฟนะครับของร้านแลเลนั่นเอง จะมีทั้งกาแฟเครื่องดื่ม พอตกเย็นพระอาทิตย์ตกดินก็จะมีในส่วนของอาหารและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไว้คอยบริการจนถึงเวลาเที่ยงคืนนะครับ และวันนี้ผมก็ได้สั่งในส่วนของม็อกโทนิกชเวฟนั่นเอง ให้เข้ากับบรรยากาศยามบ่ายเพื่อต้องการ refresh ความสดชื่นนะครับ กาแฟม็อกโทนิกชเวฟเป็นกาแฟ signature ของร้านแลเล คุณผู้ชมที่ดูอยู่ ผมบอกเลยว่าถ้าใครไปร้านนี้แล้วไม่สั่งนี่ถือว่าพลาดมากเลยนะครับสำหรับเครื่องดื่มแก้วนี้ราคาก็ไม่แพง ราคาแค่ 80 บาทเองนะครับกับคุณภาพและความใส่ใจของบาริสต้านะครับที่ได้ทำม็อกโทนิกชเวฟให้เราวันนี้ผมบอกเลยว่าประทับใจมากนะครับ วิวทะเล ยามบ่ายกับแสงแดด บรรยากาศสุดแสนจะโรแมนติก และที่สำคัญอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพด้วยนะครับ ร้านจะอยู่ติดกับร้านไซเลอร์ ซึ่งร้านนี้ถือว่าเป็นร้านลับและเด็ดมากนะครับ และนี่ก็จะเป็นหน้าตาเครื่องดื่มม็อกโทนิกชเวฟของเรานั่นเองครับผม
นอกจากที่นี่นะคะ จะมีกาแฟที่อร่อยแล้วยังมีวิวทะเลที่สวยอีกนะคะ เดี๋ยวแพลวจะพาไปดูกันนะคะ ว่าวิวสวยยังไงบ้างนะคะ มาเลยค่ะ มีที่ถ่ายรูปสวยๆเยอะแยะเลยนะคะสำหรับร้านนี้ มีบาร์ไว้นั่งชิลๆยามเย็นด้วยค่ะ
โหสำหรับวันนี้เราก็คือแบบบรรยากาศด
สุดๆเลยีเนาะ กาแฟอร่อียชาอร่อยนะคะ
กาแฟด ใช่โหถ้าสมมติว่าใครอยากมานี่จะมายังไงได้บ้างคะพี่แพรว
ก็คือนะคะตรงมาตามหาดนะคะ หาดวอนตรงมาสุดทางเลยนะคะ จะเจอเลี้ยวซ้ายมือนะคะ แล้วก็ตรงมานี้จะขวามือจะมีป้ายว่าร้านไซเลอร์นะคะเลี้ยวเข้ามานะคะ ร้านเลยร้านไซเลอร์มานิดเดียวเองค่ะ
ใช่ก็จะเจอร้านนี้เลยเนาะคือบรรยากาศดีมาก แล้วก็มุมถ่ายรูปเยอะมากอยากให้มาจริงๆสำหรับแบบคนที่อยากมาชิลๆเนาะต้องมาตอนไหนนะที่แบบ
ใช่แล้ว ช่วง 4-5 โมงเนอะกำลังดี แล้วก็6 โมงเย็นก็คือถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกดินเลยบรรยากาศดีมาก
ใช่ มันจะร่มแล้วก็คือมุมถ่ายรูปเยอะมาก เครื่องดื่มก็มีให้เลือกหลายเมนูเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็เปิดถึงเที่ยงคืนเลยเนาะ
ใช่ โอ้โห ถึงเที่ยงคืนกันเลยทีเดียว
ดึกมากเลยงั้นวันนี้เราก็ขอตัวไปถ่ายรูปกันก่อนเนาะ
นั่นน่ะสิเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันดีกว่า มุมสวยๆเยอะเลยสำหรับวันนี้นะคะ
ใช่งั้น
เราต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าว่าเราอ่ะสองคนจะพาไปคาเฟ่ไหนอีกบ้างนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะไป มุมไหนสวยมาเลือกนี่เอามุมไหน